ครับผมเช้านี้ก็มาเช็คเครื่องตัดหญ้าครับทรง Gx35 แจ้งอาการคือเครื่องสตาร์ทไม่ติดครับผม มาเช็คเบื้องต้นครับผม ครับผมแล้วก็มาเช็คเครื่องไปพร้อมกันครับผมกับเครื่องอาการสตาร์ทไม่ติดครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง HONDA นะครับ เป็น HONDA แท้รหัส เอส ดี ครับ คือมันจะ แยกหัวครับ <coughs> นี่ใช้สเปรย์ทำความสะอาดให้ดูครับ ตัวนี้ล้างเบรกครับผม ดู เป็น HONDA แท้ครับผม เอส ดี มา มันไม่ติดยังไงมา ลองเช็คเบื้องต้นครับ คือ เช็คกำลังอัดครับ ก่อนอื่นดึงว่าเครื่องมันดึงได้หรือเปล่านะครับผม เครื่องแท้ เอส ดี นี่เครื่องดึงได้ครับผม แต่มีเสียงครับผม เสียงเหมือนเหล็กเสียดสีกันนะครับ ไปไกลดูครับ ได้ยินไหมเอ่ย เสียงเหมือนเหล็กเสียดสีเลยครับผม มาเช็คน้ำมันเครื่องครับ อาการนี้ แรงอัดแทบไม่มีแล้วครับผม เสียงเหล็กเสียดสีกัน น้ำมันเครื่องดำมากครับผม เหนียว น่าจะไม่ค่อยได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องครับ เช็คเอียงเครื่องครับ ตัวนี้คือตั้งตรงนะครับผม ดูสิ มีน้ำมันเครื่องหรือเปล่า เอียงแล้วครับ น้ำมันเครื่อง มีครับแต่มีน้อยครับผม มีน้อยมากครับน้ำมันเครื่อง จะต่ำกว่าระดับมาตรฐานครับผม น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ เอียงขนาดนี้ โอ้โหแสดงว่าน้ำมันเครื่องไม่พอ เรียบร้อยครับผม กลับบ้านเก่า ต้องได้ ผ่าประกอบตีปอกใหม่หรือไม่ก็เปลี่ยนเสื้อสูบใหม่ครับผม อาการนี้ ได้ยินเสียงเหล็กเสียดสีกันอย่างชัดเจนนะครับผม ยิ่งดึงแรงยิ่งดัง โอเค รู้เรื่อง เราถามเจ้าของเครื่องครับว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้สำหรับเครื่องนี้ ครับผม ครับผมสำหรับเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะนะครับสิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำมันเครื่อง เครื่องตัดหญ้านะครับเป็นเครื่อง สี่ที ครับ นี่ ห้ามต่ำกว่าระดับขีด น้ำมันเครื่องนี้ครับถ้าต่ำกว่านี้โอกาสพัง สูงมากครับผม ถ้าใช้งาน คือจะเครื่องแท้หรือเครื่องเทียม ก็พังได้เหมือนกันนะครับสำหรับเครื่องตัดหญ้าที่น้ำมันเครื่องขาดประมาณนี้ตัวนี้ก็เครื่องแท้ก็เรียบร้อยครับกลับบ้านเก่าไปแล้ว ครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับผม
Sorry ass D J.